สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินพามาทำเหล้าดอกกุ้ยฮัว หรือว่าดอกขิงมกเซ หรือคนไทยเรียกว่าดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือโหลสำหรับดองนะคะ อันต่อมาก็คือเหล้าและดอกหอมหมื่นลี้ของเรา แล้วก็มีน้ำตาลกรวดแค่นี้ค่ะ มีกี่อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแค่สี่อย่างเอง อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ดอกกุ้ยฮัวหรือดอกหอมหมื่นลี้ลงไปก่อนนะคะ หรือว่าดอกขิงมกเซนั่นเอง เราจะใส่ถุงชาแล้วค่อยใส่ลงไปก็ได้นะ แต่ว่าแอดมินจะใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็หยิบใส่ลงไปเลยนะคะ หยิบใส่ลงไปเน้นๆ หอม หอมมากอะ เราก็ใส่หมดนี่เลยนะ โหลเราจะต้องเอาไปนั่นก่อนนะ เอาไปต้มด้วยน้ำร้อนก่อนนะคะ สำหรับโหลหมักเหล้าของเรา ไปทำการฆ่าเชื้อซะก่อน นี่ ใส่ลงไป ประมาณนี้ ยังไม่ทำก็หอมแหละ จากนั้น ใส่น้ำตาลกรวดลงไป นี่ ใส่จุกๆ ใส่จุกๆ จากนั้นก็เหลือแค่เติมเหล้าลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหล้าสำหรับพวกดองผลไม้นะคะ ทำเหล้าผลไม้อะไรพวกนั้นอะ ทำอูเมชู แอลกอฮอล์ 35% นะคะ ปิดฝา โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะคะ สำหรับเหล้ากุ้ยฮัวของเราหรือเหล้าหอมหมื่นลี้ของเรา จากนี้ก็รอเวลาค่ะ รอเวลาอย่างเดียวประมาณ 6 เดือนแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ